รูปออกมาได้ไงอะครับ
จริงๆที่มาที่ไปของวันนั้นที่มีการถ่ายรูปเกิดขึ้นมันมีอะไรยังไงอยู่กันสองคนหรืออะไร
โอ้ผมไม่ขอตอบดีกว่านะครับพี่เรื่องนี้ครับผม
เออคนจะมองว่ามันเป็นที่ลับตาคนมันลึกซึ้งมีการจุ๊บปากกันด้วย
อ๋อจริงๆก็คือตอนนั้นก็คือยังเด็กกันอยู่อะครับ
ครับ
ก็ถ่ายรูปเล่นกันจริงๆก็ไม่รู้ว่ากาลเทศะเป็นยังไง
ครับ
การนำเด็กนี่กี่ปีมาแล้วคะ
ผมก็เพิ่งเรียนจบอะครับ
ครับสถานะตอนนั้นเรากับใหม่เป็นอะไรกันตอนที่เห็นรูปถ่ายรูป
ก็คบกันครับคบแบบสนิทกันนะครับ
เรียกว่าแฟนได้ไหมเอ่ย
โอ้อย่าใช้คำนั้นดีกว่าครับ
หลังจากมีภาพออกมาแล้วได้คุยเคลียร์กับใหม่ไหมคะเพราะว่าเขาจะเสียหายค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ยังไม่ได้คุยกันเลยครับ
ค่ะคนจะมองเราว่าเราเป็นคนปล่อยรูปเพื่อที่จะแบบว่าให้ตัวเองมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย
สร้างกระแส
ครับ
รู้สึกโกรธบ้างไหมหรือว่าคิดยังไงบ้าง
คือตอนแรกผมก็เครียดนะครับ
อ่า
แต่ว่า ผมคิดว่าแล้วแต่คนคิดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมยืนยันว่าผมไม่ได้ปล่อยแน่นอน
ค่ะ
ครับผม
ได้มีการโทรคุยกับทางน้องหรือว่าทางพี่เอผู้จัดการน้องบ้างไหมคะ
ครับ
ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับผม
ครับตอนนี้โดนผู้ใหญ่ตักเตือนอะไรยังไงไหมครับจดรูปออกมาแล้ว
ก็ผู้ใหญ่ยังไม่ได้คุยด้วยเลยอะครับตอนนี้
ครับ
แล้วเราจะคุยกับน้องไหมคะเพราะว่าได้ข่าวว่าน้องค่อนข้างเครียดพอสมควรเพราะว่าเหมือนแบบไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จริงๆแล้วคือเราก็ไม่ได้โกรธอะไรกันนะครับ
ครับ
คิดว่าถึงตอนนี้ผมไม่ได้คุยอะไรเป็นการส่วนตัวกับน้องเขาแล้วอะไรเงี้ยก็ยังเป็นห่วงอยู่อะครับคิดว่าน้องคงเครียดอยู่เหมือนกันนะครับ
กับเรื่องที่ใหม่ทวีตบอกว่ารูปเขาไม่มีรูปเซตนี้คนก็เลยจะตีความว่าเซตนี้อยู่กับเรา
มาทางเรา
ครับผม
เออ
คือรูปเนี่ยมันเป็นรูปที่เก่ามัน3 ปีกว่าแล้วอะครับอย่างที่น้องพูดนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนั้นอะผมก็ไม่รู้ว่า คือผมลบไปแล้วอะไรเงี้ยผมคิดว่าผมลบไปแล้วแล้วก็คิดว่ามันไม่รู้มันออกมาได้ยังไงอะครับ
ครับ
ถ้าใหม่ดูอยู่มีอะไรจะฝากไปถึงเขาไหมคะเพราะว่าก็ยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้เคลียร์กัน
อือฮึ
ก็ อยากฝากน้องใหม่อะครับก็ถึงไม่ได้คุยกันแล้วตอนนี้อะไรเงี้ยครับแต่ผมก็ยังเป็นห่วงน้องเขาอยู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ครับผม
รูปเซตนี้พอออกมาปุ๊บคนจะมองภาพลักษณ์น้องเขาเป็นอีกแบบหนึ่งว่าเอ้ยเป็นผู้หญิงแรงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราทำไม
ก็คิดว่าแบบ คือจริงๆเรื่องนี้ก็ไม่อยากให้เกิดอยู่แล้วอะครับ ผมก็ เป็นห่วงน้องเพราะเราเคยสนิทกันอะไรเงี้ยครับเคยรู้สึกดีต่อกันอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เสียใจเหมือนกันนะครับเสียใจกับน้องด้วยแล้วก็คิดว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นอยากให้แบบ หยุดพูดเรื่องนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยครับ
กลัวว่าภาพเซตนี้มันจะกระทบไปถึงงานเราไหมครับว่าจะโดนเบรกไหมหรือจะโดนอะไรหรือเปล่า
ก็ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ครับผมก็ให้ผู้ใหญ่ดูให้อยู่ครับผมเรื่องงาน
ครับ
ยังมีรูปที่ถ่ายไว้อีกไหมคะที่แบบเซตอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
ยังมีรูปเซตอื่นอีกไหมคะที่แบบเราถ่ายไว้เล่นๆอะไร
มีรูปเซตอื่น
ไม่มีแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีรูปของผมมาใหม่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้คุยกันนานแล้วด้วยครับผม
อืม ไม่กลัวแน่นอนว่าจะมีรูปเซตอื่นออกมา
ครับผมแน่นอนครับ
เออ